นี่อาลี อาลีนี่คือ ที่ขับมันนะ
ประเทศไทยมัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ประเทศไทยมัน
อาลีเดี๋ยวรอพี่มีแป๊บนึง พี่มียังไม่ได้วาดเลยนะครับ
ไม่ในที่ไทยมัน
โอเค พี่มีจะวาดแล้วครับ
ประเทศไทยมัน
ที่ถ่ายอยู่นี่ครับ
ที่ไทยอยู่ ไม่ คน
อาลี รถไถ
คือนะเบ คือ เบ คือนะ เบ
อาลีเอาครับรถไถ อาลีอยากได้คนไหม
จ้ะ
โอเค
เบ
น้องไป
เป็นไงมั่ง วาดรูปแล้ว อารมณ์ดีไหมเนี่ย
สบายใจครับ
สบายใจ
นี่ผมวาดรูปเมื่อคืน
อ๋อ
อะไร
ว่าเวลาเราวาดรูปแล้วเราสบายใจยังไงอะ
ก็ ไม่ได้วาดมาหลายวันแล้วมันก็อยากวาด
แล้วตอนวาดรูปหายใจเป็นยังไงลักษณะการหายใจเบาหรือแรง
ก็มี
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
ก็แรงนะ
หายใจแรงเลยวาดรูปอ่ะ โอ้โห
วาดยากอะหายใจแรงครับ
เอาออก แล้วแสดงว่าเครียดดิ
ไม่ เหนื่อย
วาดรูปกับต่อจิ๊กซอว์อันไหนเครียด
จิกแล้วครับ
ต่อไอ้นั่นอ่ะ
เลโก้
เออต่อเลโก้
ไม่เครียดครับ
ก็เห็นบอกทำไมต่อไม่ได้ทำไมต่อไม่ได้แล้วก็
อันนี้
อารมณ์แบบหงุดหงิดอะไรงั้นน่ะมีไหม
มีครับ
งั้นตอนหงุดหงิดหัวหายใจเป็นยังไง
หายใจเบา
ต้องสังเกตนะตอนหงุดหงิดน่าจะหายใจแรงนะ <sighs> ถอนหายใจอย่างเงี้ยเห็นถอนหายใจบ่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
นะอันนี้นี่ไม่ต้องถอนหายใจเราต้องหายใจเข้าไปยาวๆรู้สึกยังไงตอนนี้
น้องนั่งมองอยู่ไหม
หายใจยาวๆเบา
เย็นอก
ไม่ได้
ๆอ๋อแล้วลมมันผ่านหัวใจไหม
น้องนั่งมองคน
ผ่านครับ
แล้วถ้าลม อากาศดีเข้าไปที่ปอด แล้วออกมากลายเป็นอากาศอะไร
เสีย
อากาศเสียเพราะอะไรถึงเสียเพราะไปเจอเลือดอะไร
เลือดดำครับ
เจอเลือดดำเลือดดำพอเจออากาศแล้วกลายเป็นเลือด
เลือดขาวเอ้ยไม่ใช่เลือดแดง
อ๋อเลือดแดง อ๋อกลายเป็นเลือดแดงกลับไปที่หัวใจ แล้วหัวใจเอาไปเลี้ยงร่างกายร่างกายได้เลือดดี
อาจเป็นกลายเป็นเลือดดำ
ๆออกเข้าพอไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วกลายเป็นเลือดดำ แต่ตอนบีบออกไปหัวใจเอาเลือดดีไปแล้วสมองเราโล่งไหม เอาดึงลมที่ดึงลมนี่ดึงลม เอาบอกอาลีดึงลมนี้อาลีดึงลมหน่อย สอนอาลีดึงลมหน่อย
หายใจเร็ว
อ๋อหายใจแรงๆดิ โอ้โหหายใจแรงมากเลยอ่ะ โอ้โหดูสิ เอา อาลีไปบอกใบบัวหายใจแรงๆเร็ว พี่มีบอกใบบัวหายใจแรงๆดิ
ใบบัวหายใจแรงๆนะคะ
ใบบัวหายใจแรงๆหน่อย สดชื่นเลยใบบัวดูเลยหายใจแรงๆสดชื่น
ใบบัว
อาลีสอนน้องหายใจแรงๆดิ ทำไง
ลาบิวลาบิวระวังนะ
เอาบอกอาลีอาลีสอนน้องหายใจแรงๆดิ
ดูนี่ ดูไอตีใบบอล
อุ้ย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 ไปนู่นเลยอุ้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 ย อุ้ย no no no
สอนเนาะ ไปวาดรูป